การปลูกพืชโหในช่วงนี้ถือว่าเหมาะสมหรือยังหรือมีอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้างคะคุณนิตยา
หลายคนเห็นฝนนะคะก็บอกว่าอยากจะเพาะปลูกกันแล้วโดยเฉพาะการถือฤกษ์วันพืชมงคลที่ผ่านมาแต่ฝนที่ว่านี้นะคะเป็นฝนจากพายุฤดูร้อนเท่านั้นเองนะคะฝนนี้นะคะจะยังมีไม่มากค่ะไปอีก 1-2 เดือนนี้นะคะเราก็เผชิญปัญหาภัยแล้งมาแล้วนะคะเกือบ3ปีค่ะทำให้เกษตรกรก็มีความหวังแล้วค่ะสำหรับการทำนารอบนี้เพราะเขาก็คาดหวังว่าอยากจะปลูกข้าวรอบนี้ให้มีราคาสูงขึ้นลองไปฟังเสียงของพวกเขากันค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ดีครับผมได้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่พอดีกับการหว่านพอดีครับผมถ้าหว่านช้ากว่านี้มันก็น้ำก็จะมาถ้าหว่านเร็วกว่านี้มันก็จะแรงมันก็จะไม่ขึ้นแต่ช่วงนี้เป็นช่วงพอดีผมจะหว่านวันนี้ทุกปีครับผมพอสังเกตทุกนี้มันจะมีฝนมาดินก็จะพอดีกับการหว่านพอดีครับผม
เกษตรกรไทยครับชาวบ้านแถวนี้ก็เชื่อกันว่าถ้าเขาปลูกในช่วงวันพืชอ่ะ พืชพันธุ์มันจะงอกดี โอกาสรอดเนี่ย 80-90% เลย มันจะไม่ค่อยโดนพวกศัตรูพืชอะไรรบกวนมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงฤดูที่เหมาะสม
เพิ่งได้ทำรอบนี้รอบแรกเลยนะจ๊ะ แบบไงอ่ะก็แบบถึงเวลาก็ต้องทำเพราะว่า ไม่ทำไม่ได้ทำอะไรกินนะลูกเราทำนานะเพื่อเขาหว่านข้าววันนี้
แต่จากการคาดการณ์นะคะของนักวิชาการจาก2มหาวิทยาลัยก็พูดตรงกันนะคะว่าในช่วงของปีนี้นะคะเราจะต้องเผชิญกับภาวะฝนทิ้งช่วงอยู่ประมาณ 1-2 เดือนนี้ค่ะโดยนักวิชาการก็บอกอีกว่าถ้าจะทำนานะคะก็ควรที่จะหน่วงเวลาไปจนถึงเดือนกรกฎาคมก่อนเพราะช่วงเวลานั้นนะคะปริมาณฝนจะเริ่มมีฝนเฉลี่ยที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
ถ้าหลังจากท่านปลูกหลังกรกฎาเนี่ย มีโอกาสได้นะ มีโอกาสได้มากกว่านะกรณีนี้นะเพราะอย่างน้อยๆก็ได้ฝนที่เป็นฝนเฉลี่ย นะแม้มันจะน้อยกระปกเล็กน้อยแต่ยังได้ฝนเฉลี่ยพอจะให้บ้างแต่ดีกว่าปลูกตอนพฤษภา นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผลผลิตนาปีที่เหลือเนี่ยนะคงจะได้สัก 70% นะ 70% ของ 20 ล้านตันข้าวเปลือกนะก็ได้ประมาณ 14 ล้านตันข้าวเปลือก
แต่ว่าด้วยความที่พฤติกรรมฝนมันเปลี่ยนมันไม่ได้มันคือบวกลบอ่ะมันอยู่ที่ค่าเฉลี่ยก็จริงแต่ว่าในเชิงพื้นที่เนี่ยมันอาจจะไม่ตกที่ที่เคยตกหรือมันอาจจะไปตกมากที่ที่มันไม่ค่อยตกแล้วไปตกเขตเงาฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่เราหวังมากที่สุดตอนนี้ก็คือให้ฝนไปตกเหนือเขื่อนเพื่อให้เรามีน้ำอยู่ในอ่างประมาณหนึ่ง คือคำว่าประมาณหนึ่งก็คือต่อให้ฝนตกประมาณค่าเฉลี่ยเนี่ยเรามีความเป็นไปได้น้อยมากที่น้ำในเขื่อนเราจะมากกว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเทียบสถานการณ์ว่าปีนี้เราแล้งสาหัสยังไง ปีหน้าสถานการณ์เราก็ไม่น่าจะต่างไปจากนี้มาก
แปริมาณฝนที่น้อยแบบนี้นะคะก็สอดคล้องนะคะกับข้อมูลของสถาบันวิจัยนานาชาติด้านภูมิอากาศแล้วก็สังคมค่ะซึ่งระบุด้วยว่าโอกาสฝนที่จะตกนั้นนะคะในช่วงเวลาของเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะตามแผนที่ประเทศไทยคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ทางตอนบนยังน้อยอยู่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะพื้นที่ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเป็นพื้นที่สีเหลืองเขียวและฟ้าหมายถึงโอกาสฝนตกน้อยและยังแล้งอยู่มากซึ่งแตกต่างจากภาคตะวันออกและภาคใต้ที่เป็นสีแดงที่หมายความว่ามีโอกาสฝนตกมากกว่าทางตอนบนของไทยแปลง่ายๆก็คือตอนบนของไทยยังแล้งอยู่ฝนที่ตกอยู่ในขณะนี้ก็คือฝนจากพายุฤดูร้อนนั่นเองค่ะขณะเดียวกันนะคุณผู้ชมเราขยับมาที่เดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นขอบบริเวณสีแดงๆนะคะตามพื้นที่ที่อยู่บริเวณทางภาคใต้นะคะและก็พื้นที่ทางภาคตะวันออกนะคะรวมถึงพื้นที่ภาคกลางนะคะและภาคอีสานตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นสีส้มเล็กน้อยนะคะนั่นหมายความว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนตุลาคมนี้นะคะโอกาสที่จะมีฝนตกนั้นมีมากขึ้นค่ะซึ่งเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการทำข้าวนาปีที่เป็นข้าวไวแสงอย่างเช่นข้าวหอมมะลิที่มักปลูกในพื้นที่เกษตรน้ำฝนค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะปริมาณของข้าวที่ส่งออกในแต่ละปีค่ะคุณผู้ชมแต่ละปีเราจะมีข้าวนะคะ ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านตันนะคะขณะเดียวกันเราจะแบ่งเป็นข้าวนาปรังนะคะอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านตันต่อปีส่วนข้าวนาปีจะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านตันต่อปีขณะเดียวกันเรามีข้าวส่งออกนะคะอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านตันเท่านั้นเองนะคะในจำนวนนี้ค่ะแม้ผลกระทบจากภัยแล้งจะติดต่อกันยาวนานถึง 3 ปีที่ผ่านมาทำให้เกษตรกรนั้นนะคะปลูกข้าวแต่ก็พบว่าการส่งออกของไทยไม่ได้กระทบมากนะคะขณะเดียวกันนักวิชาการก็ยอมรับด้วยว่าปัจจุบันปัญหาการผลิตข้าวของไทยมักมีต้นทุนที่สูงนะคะกว่าประเทศอื่นๆและใช้น้ำค่อนข้างมากเมื่อขาดน้ำก็กระทบอย่างหนักแต่ในอีกมุมสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ประเทศผู้ส่งออกข้าวสำคัญอย่างอินเดียมีแนวโน้มจะลดการส่งออกข้าวบางส่วนลงนะคะหากเราสามารถผลิตข้าวนาปีได้เต็มศักยภาพก็จะกลายเป็นโอกาสทองของชาวนาไทยเพราะมีการคาดการณ์ด้วยว่าราคาข้าวหลังจากนี้อาจจะปรับตัวสูงขึ้นทั้งข้าวหอมมะลิคุณภาพสูงและข้าวที่มีคุณภาพรองลงมานั่นเองค่ะ
ข้อมูลที่ผมทำเนี่ยข้าว 5% 25% เนี่ยมันปรับสูงขึ้นประมาณ 17-20% แต่ข้าวคุณภาพสูงข้าวพรีเมียมหอมมะลิเนี่ยแค่
17-20%
1% เท่านั้นเอง อธิบายได้ว่าในแม้แต่ในประเทศผู้นำเข้าเนี่ยนะที่เป็นตลาดพรีเมียมเนี่ยเขาก็นำเข้าข้าวพรีเมียมลดลงเพราะเหตุว่ารายได้มันถูกกระทบเพราะฉะนั้นรายได้ถูกกระทบก็คือคนก็หันไปกินข้าวที่มันทดแทนได้อย่างวันเนี้ยทั้งหอมทั้งนุ่มอย่างหอมมะลิเนี่ยทั้งหอมทั้งนุ่มเนี่ยเขาก็เปลี่ยนมาเป็นข้าวแค่พื้นนุ่มคือข้าวปทุม คือข้าวหอมเวียดนามแทนซึ่งมันมีราคาที่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นข้าวหอม ปทุมหรือข้าวหอมเวียดนามเนี่ยราคามันปรับขึ้นประมาณ 20% ส่วนข้าวหอมมะลิจริงๆเนี่ยมันปรับขึ้นแค่ 1% เท่านั้นเองนะอันนี้ก็จะเห็นกลไกตลาดที่มันปรับเปลี่ยนไปแต่ว่าข้าวที่ราคาขึ้นเนี่ยก็คือข้าวอยู่ในเกณฑ์พวก
อ๋อ
5% 25% ข้าวในกลุ่มเขาเรียกข้าวขาวเนี่ยนะเพราะว่าประเทศที่นำเข้าเนี่ยส่วนมากก็จะนำเข้าไปเป็นเพื่อเป็นสำรองนะเป็น food security สำหรับในประเทศนะเพราะฉะนั้นก็จะซื้อข้าว 5% 25% เนี่ยที่บริโภคกันเยอะ
คุณผู้ชมคะการผลิตข้าวให้ได้ตามเป้าหมายมันก็เป็นโจทย์ใหญ่สำคัญเหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในเวลานี้นะคะเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่นะก็คาดหวังเหมือนกันค่ะว่าปีนี้จะต้องทำนาให้ได้นะคะเพื่อหวังผลผลิตที่ได้คุณภาพแต่ในขณะเดียวกันนะคะการที่เราปลูกข้าวเฉพาะเพียงแค่อย่างเดียวนั้นอาจจะไม่เป็นผลเพราะนักวิชาการบอกว่าถ้าเรามีการปลูกพืชแบบผสมผสานร่วมด้วยนะคะก็อาจจะทำให้เรามีกำไรมากกว่าการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเองค่ะ
ขอบคุณคุณนิตยานะคะ